ครับก็สวัสดีครับพี่น้องที่รักและฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ครับมื้อนี้อาวพลพาเลาะนะครับ หลังจากที่เอาข้าวนะครับขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาหดสวนนะครับ มาหดสวนมาหด ผักนะครับ โครงการตู้เย็นข้างบ้านนะครับ ของอาวพลพาเลาะ นะครับ ได้ปลูกเอาไว้นะครับ มีตอนนี้นะครับ บวบก็ได้กินหลายสุดแล้วนะครับ ก็มีพืชนะครับที่เพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ผมถ่าย ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีมะเขือเทศนะครับมะเขือส้ม นะครับสำหรับใส่ตำส้มส้มตำตำบักหุ่ง นะครับนี่แหละได้ปลูกไว้นะครับ อยู่ใต้ต้นกล้วยนะครับ ข้างบนก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ข้างบนไปอีกนะครับ ก็เป็นต้นสะเดา นะครับ ระบบน้ำนะครับในการหดผักหดสวน นะครับโครงการตู้เย็นข้างบ้านนะครับ ของอาวพลพาเลาะนะครับ มื้อนี้นะครับได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งกันนะครับ ผักก็กำลังงาม นะครับสองแปลงนะครับก็สิเป็น สลัดนะครับสิเป็นสลัด แล้วก็มีผักกวางตุ้งนะครับแซมไปนำ นะครับอยู่ตามคูคลองของ สลัดนะครับ อยู่ข้างล่างไปหันก็มี มะเขือเทศมะเขือส้มนะครับ มาฟังทางนี้นะครับ ก็สิเป็นกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งกำลังออกงามๆนะครับ สิได้เอาออก นะครับเพราะว่าถี่โพดนะครับหนาโพด นะครับเพราะว่าสิมันเป็นดอกใหญ่ เป็นก้านใหญ่ดอกใหญ่นี่เราก็ต้องเอาไว้ให้มัน ห่างๆกันจักนิดนึงนะครับ สำหรับระบบน้ำนะครับ ระบบสปริงเกอร์นะครับ อาวพลก็ใส่2ตัว นะครับ ตัวละ25 บาทนะครับ อันนี้ ตัวท่อนะครับ จากระบบประปาของหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือ เข้ามาในสวนนะครับ ออกจาก ก๊อกอยู่ครัวนะครับ เป็นสายยางมานะครับ อันนี้ก็สิเป็น หอมป้อมนะครับเพิ่ง สิกานะครับเพิ่งสิกา นะครับ ต่อออกมาจากครัวนะครับน้ำระบบน้ำประปา อันนี้ก็สิเป็นผักชีนะครับผักชีลาว นะครับผักชีลาวแล้วก็มีผัก อีตูนำ ครับนี่ เป็นหนึ่งในโครงการนะครับตู้เย็นข้างบ้าน นะครับของอาวพลพาเลาะนะครับ อยู่ในอ่าง ตัวนี้นะครับก็สิมีทั้ง ปูนานะครับก็มีทั้งปลา คอน้อยปลาเค็งน้อยนะครับเก็บปลาเค็งมาเขาต้อนเขา ลีเขาไส้มานะครับเอามาปล่อยลงในนี้ <laughs> นะครับ มีปลาไหลนะครับปล่อยลงน้ำกันปูนา นะครับปล่อยไว้ ก็เฮ็ดพันธุ์ นะครับสำหรับหน้าแล้งหากินยากนะครับ ผักอีตู นะครับพี่น้องเราได้เบิ่งกันนะครับผม ครับระบบน้ำสปริงเกอร์ แบบประหยัดเวลานะครับเราปล่อยทิ้งไว้ นะครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นก็ได้นะครับ พอเฮ็ดเสร็จแล้วเราจึงค่อยมาเบิ่งนะครับว่าน้ำมันชุ่มฉ่ำกันทั่วถึงหรือยังนะครับถ้า มันบ่ทั่วถึงนะครับเราก็มาใส่สายยางรถอีกเทื่อนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้ควายนะปุ๋ยขี้ควายขี้งัว นะครับที่ อาวพล นะครับได้นำออกจาก แต่ก่อนนะครับก็เป็นคอกควายนะครับบางนี้ เป็นคอกควายอาวพลพาเลาะนะครับได้เลี้ยงควายอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับตั้งแต่ก่อน นะครับก็พอดีมา เจ็บป่วยนะครับก็เลย ควายก็เลยต้องคืนเจ้าของเพิ่นนะครับ คืนเจ้าของเพิ่นไปนะครับ ก็เลย ได้รื้อนะครับได้รื้อคอกควายตัวนี้ออกนะครับมา เฮ็ดสวนผักนะครับถึงว่า บ่ได้ใส่ ปุ๋ยนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะก็สิมีแต่ฝุ่น นะครับเพราะว่ามันเป็นคอกควายเก่านะครับ มันก็สิเป็นมี ขี้ควายอยู่แล้วเนาะนะครับปลูกไว้มันก็เลยงาม นะครับ บ่มีสารพิษมาเจือปนแม้แต่น้อยเดียว นะครับ ตู้เย็นข้างบ้านเจ้ามันคือปลูกไว้หลายแท้นะครับบางคนอาจสิถามมานะครับก็ เหลือกินก็ขายนะครับเหลือกินก็ขายนำ นะครับ อันนี้ไว้เอาไว้ถ้ากินนะครับ เฮากินบ่ทันนะครับมันกินบ่ทันมันสิเป็นดอกมันสิ นั่นก่อนเฮาก็ต้อง เอาไปขายนะครับปันหมู่เพิ่นกินนำพร้อมนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ นะครับเพิ่นว่าอายุหลายแล้วก็ให้กินผักหลายๆนะครับ ผักนั่นก็ต้องเป็นผักปลอดสารพิษ นะครับ อาวพลก็เลยต้องเฮ็ดเองนะครับปลูกเอง นะครับเพื่อสิได้กินด้วยความมั่นใจกินแล้วปลอดภัย นะครับจากสารพิษเนาะ เอาพี่น้อง นะครับถ้าผู้ใดปลูกผู้ใดเฮ็ดคือกันก็ซอยแชร์ นะครับลงคลิปมาให้เบิ่งในกลุ่มเฮาในเด้อครับเด้อนะครับบ่สิเป็นทาง แชร์ทุกเรื่องเมืองสว่างหรือว่าสิเป็น สกลนครที่นี่บ้านเรานะครับเพจใหญ่นะครับ แล้วก็ ทาง กลุ่ม ศิษย์เก่าโรงเรียนหนองไหคันปลาเข็งไผ่ยาวนะครับ ที่ได้เบิ่งคลิปของอาวพลเป็นประจำเนาะนะครับ ในช่วงนี้ก็ยากนำเฮ็ดนำข้าวนำน้ำนะครับ ก็บ่ค่อยมีคลิปออกมานะครับ หลังจากมื้อนี้นะครับ ได้ข้าวขึ้นเล้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พี่น้องเห็นมันแช่น้ำอยู่นั่นละนะครับ เอาขึ้นเล้าแล้วเรียบร้อยแล้วมื้อนี้นะครับ ก็เลยได้มาหดผักนะครับ มื้อนี้ มาหดผัก มาเปิดน้ำสปริงเกอร์ รดผักนะครับ อยู่ใน โครงการตู้เย็นข้างบ้านนะครับ ของอาวพล นะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องถูกอกถูกใจก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับเพจอาวพลพาเลาะแหน่เด้อครับเด้อนะครับ จั่งใดก็ ซอยเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามเพื่อ พี่น้องสิได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับ ของอาวพลพาเลาะสินำมาเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันต่อๆไปนะครับ พี่ซอยเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ ให้กับ อาวพลพาเลาะนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็คือสิเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ